ลูกพี่ใหญ่ลุยเอง <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เช้าๆเนาะ นะครับตั้งแต่เช้าเลย2เทรลเลอร์นะครับ2ตู้คอนเทนเนอร์มา2คัน นะครับ เอา เขาเรียกว่าที่อะไรนะ ฮะอีลืมนะ
โคโคเมท
โคโคเมท
코코넛
พูดง่ายๆก็คือมะพร้าวนะครับ มะพร้าวที่เขาทำสำเร็จรูปเนาะ จะเป็น สำหรับไว้ปูนะครับปูพื้นทางเดินในสวนเรานะครับปรับปรุงเพื่อที่จะให้มันดูแล้วคลาสสิกเข้ากลมกลืนกับธรรมชาตินะครับผม เนี่ยก็จะเป็นใยมะพร้าวนะครับ สั่งมาเยอะแยะเลย เถ้าแก่แล้วก็ลูกชายเถ้าแก่แล้วก็ทีมงานเรา แล้วก็การตลาดนะครับผมแซม ตั้งแต่เช้านะครับ ร้อนมากนะครับ แต่ละมัดก็น้ำหนัก นะครับน้ำหนัก แต่ละมัดน้ำหนักประมาณสัก80 กิโลน่าจะได้เนาะจะมีอยู่2 เมตร2 เมตรแล้วก็เมตรหนึ่งแล้วก็80 เซน นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ ปูทางเดินนะครับทำด้วยเนื้อพวกอะไรนะมะพร้าว นะครับพวกกาบมะพร้าวเขามา แปรรูปเป็น สามารถไปเอาไปปูพื้นนะครับได้ พวกนี้เขาจะอมความชุ่มชื้นได้ดี นะครับปูพื้นได้ดีเลย เนี่ยจะทำทางเดินนะครับ เราพยายามที่จะเปลี่ยนทางเดินนะครับให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุด เนี่ยดูนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยเยอะมาก ตู้ คอนเทนเนอร์2นะครับ2คันแล้วอันนี้คันสุดท้าย น้องแฟรงค์
สวัสดีครับ
ลุยวันนี้เราครับ มาทางไหนทางนี้ไหม ทางนี้ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
คือเล็กน้อยอันนั่นเลย
ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากนะครับอากาศตอนนี้36องศา34องศา ประมาณนี้แหละยังไม่ได้ดูองศาเลย ร้อนมากนะครับ โอ้โห ลุยมากพี่น้อง เหนื่อยนะครับ
ของดีจากเวียดนาม
ของดีไม่ใช่อันนี้จากเวียดนามใช่ไหม
เวียดนาม
ของดีจากเวียดนามนะครับ ลุยกันนะครับ เอาไว้ปู นะน้องแฟรงค์ ประมาณนี้นะครับ2คอนเทนเนอร์โอเค ดูนะครับ ถ้าเราสนุกกับงานนะครับมันก็มีความสุขเนาะนะครับ ทำงานให้มีความสุข เราก็ไม่เหนื่อยนะครับจากเหนื่อยแล้วก็ เพลิดเพลินไปกับงานนะครับเชื่อได้ว่างานทุกอย่าง นะครับไม่ได้ เหนื่อย ถ้าใจเราแบบเต็มร้อยนะครับ เหนื่อยยังไงมันก็มีความสุขในการทำงานอยู่แล้ว เสร็จนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมด ก็ น่าจะ200มัดน่าจะได้เนาะ100นี่นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับที่สั่งไม้กับหนุ่มเกษตรก็หนุ่มเกษตรพยายามที่จะเช็ค ขนส่ง สปริงเกอร์นะครับแดดร้อนมาก ร้อนมากนะครับ ไม้นะครับผมเดี๋ยว ท่านไหนที่ซื้อไม้กับหนุ่มเกษตรไปนะครับที่ประมูลได้นะครับผมก็ หนุ่มเกษตรพยายามเช็คนะครับพร้อมส่งเช็คขนส่งอะไรก่อนนะครับทีมงานที่ไทยด้วยว่าการขนส่งเป็นยังไงนะครับ สบายใจได้เลยนะครับถึง อาจจะส่งช้านะครับหนุ่มเกษตรเลี้ยงให้นะครับเลี้ยงให้ เลี้ยงรอเลยนะครับผม หลอดใหม่กำลังขึ้นทั้งนั้นเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็เหนื่อยมากนะครับขอพักไปกินข้าวก่อน นะครับให้ชมบรรยากาศในการทำงานนะครับ ไม่ใช่หนุ่มเกษตรจะทำงาน ขายต้นไม้หรือชำไม้อย่างเดียวนะครับก็ สารพัดอย่างนะครับงานเรา เหงื่อท่วมตัว เหนื่อย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวหลังจากนั้น พักเสร็จหนุ่มเกษตรก็จะมาดูเช็คต้นไม้ให้กับ FC พี่เพื่อนๆนะครับผม อีก ดูว่า รอบนี้จะ ออเดอร์จะมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เพียบเลยนะครับตอบไม่ทันเลยนะครับผม หนุ่มเกษตรยังไม่ได้ตอบท่านไหนนะครับขออภัยด้วยนะครับผม บางทีงานยุ่งนะครับตอบไม่ทันนะครับยังไงหนุ่มเกษตรจะตามตอบ ให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม